คำศัพท์ N5 คำที่20ร้อน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า暑い暑い暑いนะคะ คำที่19เรียนมา暑いเหมือนกันเนาะแต่ความหมายไม่เหมือนเนาะ คำนั้นก็หนาคำนี้ก็ร้อนเนาะ ตัวอย่างวันนี้ร้อนมาก ไม่ควรมาวิ่งมาราธอน <laughs> น่าวันนี้ร้อนมากก่อนเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า今日むっちゃ暑いよวันนี้ก็今日นะคะแล้วก็むっちゃก็มากแล้วก็暑いよก็ร้อนนะคะ อันนี้ใช้กับเพื่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าใช้むっちゃกับ暑いよอันนี้ห้ามใช้กับผู้ใหญ่เนาะ วันนี้ร้อนมาก今日むっちゃ暑いよむっちゃก็น่าจะอาราเรจังก็ใช้อยู่เนาะ <laughs> แล้วก็ไม่ควรมาวิ่งมาราธอน มาราธอน来るんじゃなかったมาราธอนก็วิ่งมาราธอนเนาะแล้วก็来るก็มานะคะแล้วก็じゃなかったก็ไม่ควรนะคะ ก็รวมกันก็มาราธอน来るんじゃなかったนะคะ วันนี้ร้อนมากไม่ควรมาวิ่งมาราธอนก็พูดด้วยเนาะ今日むっちゃ暑いよマラソン来るんじゃなかったมาพูดอีกคำหนึ่งเนาะ今日むっちゃ暑いよマラソン来るんじゃなかったคนนี้น่าสงสารเนาะถ้าข้างนอกร้อนมากไม่ต้องไปข้างนอกดีกว่าเนาะ น่าสุดท้ายพูดด้วยกันเนาะ今日むっちゃ暑いよマラソン来るんじゃなかった1、2の3今日むっちゃ暑いよマラソン来るんじゃなかったじゃあまたね。バイバイ。